สวัสดีพี่น้องที่รักในองค์พระเยซูคริสต์ทุกท่านนะครับ ในบ่ายวันนี้เราจะได้มีโอกาสศึกษาพระวจนะคำของพระเจ้าอีกครั้งหนึ่งครับในพระธรรม1ยอห์นบทที่4ข้อที่7ถึงข้อที่15นะครับ ท่านที่รักทั้งหลายขอให้เรารักซึ่งกันและกันเพราะความรักมาจากพระเจ้าและทุกคนที่รักก็เกิดจากพระเจ้าและรู้จักพระเจ้าผู้ที่ไม่รักก็ไม่รู้จักพระเจ้าเพราะว่าพระเจ้าทรงเป็นความรัก ความรักของพระเจ้าก็เป็นที่ประจักษ์แก่เราโดยข้อนี้คือพระเจ้าทรงใช้พระบุตรองค์เดียวของพระองค์เข้ามาในโลกเพื่อเราจะได้ดำรงชีวิตโดยพระบุตรความรักที่ข้าพเจ้า พูดถึงนี้ไม่ใช่ที่เรารักพระเจ้าแต่ที่พระองค์ทรงรักเราและทรงใช้พระบุตรของพระองค์มาเพื่อเป็นเครื่องบูชา ลบบาปของเราท่านที่รักทั้งหลาย ถ้าพระเจ้าทรงรักเราอย่างนั้นเราก็ควรจะรักกันและกันด้วยไม่มีใครเคยเห็นพระเจ้าถ้าเรารักกันและกัน พระเจ้าก็สถิตอยู่ในเราและความรักของพระองค์ก็สมบูรณ์อยู่ในเราเช่นนี้แหละเราจึงรู้ว่าเราอยู่ในพระองค์และพระองค์ทรงอยู่ในเรา เพราะพระองค์ทรงประทานพระวิญญาณของพระองค์เองแก่เรา และเราได้เห็นและเป็นพยานว่าพระบิดา ได้ทรงใช้พระบุตรมาเป็นพระผู้ช่วยโลกให้รอดผู้ที่ยอมรับว่าพระเยซูเป็นพระบุตรของพระเจ้าพระเจ้าทรงอยู่ในคนนั้นและคนนั้นอยู่ในพระเจ้า หัวข้อในวันนี้ก็คือ รักที่ยิ่งใหญ่กว่าสิ่งอื่นใดนะครับยอห์นได้พูดถึง ความรักที่เป็นของประทานจากพระวิญญาณซึ่งก่อนหน้านี้จะเห็นว่ายอห์นได้พูดถึงวิญญาณแห่งความจริงนะครับซึ่งมีผู้พยากรณ์เท็จซึ่งเป็นวิญญาณ แห่งปฏิปักษ์ต่อพระคริสต์คือผู้ที่สอนเท็จนะครับแทรกตัวเป็นคริสเตียนล่อลวง ผู้เชื่อให้หลงไปจากทางของพระเจ้านะครับดังนั้นในข้อที่7นี้ อัครทูตยอห์นเลยได้ให้เขาที่แสดงความรักออกมาเป็นการกระทำ เพราะพระเจ้าทรงเป็น ความรักและเป็นแหล่งแห่งความรักนะครับพระเจ้าได้แสดงความรักโดยสละชีวิตของพระองค์เองเพื่อที่จะให้เราทั้งหลายนั้นได้มีชีวิตนิรันดร์ความรักที่แสดงออกมา ถือเป็นสิ่งที่จำเป็นในชีวิตของเราทั้งหลายทุกๆคนครับเพื่อพิสูจน์ว่าชีวิตของเรานั้นอยู่ฝ่ายพระเยซูคริสต์หรืออยู่ฝ่ายที่ชั่วนะครับ ในพระธรรม1โครินธ์บทที่13ข้อที่13นั้นได้กล่าวว่า ดังนั้นยังตั้งอยู่3สิ่งคือความเชื่อ ความหวังใจและความรักแต่ความรักนั้นใหญ่ที่สุดนะครับ เพราะความรักลบล้างความผิดมากมายนะครับและความรักผูกพันทุกสิ่งไว้พระเจ้าได้ใส่ความรู้สึกให้กับเราทุกๆคนนะครับดังนั้นเราทุกคนต่างมีความรักอยู่ในใจ วันนี้เราจะมาดูว่าความรักที่ยิ่งใหญ่นั้นเป็นอย่างไรนะครับความรักอย่างแรกก็คือรักที่เห็นคุณค่านะครับรักที่เห็นคุณค่าในข้อที่7ยอห์นได้บอกว่าเราจะรักผู้อื่นได้นั้นเราต้องเอาความรักของพระเจ้าเข้ามาในใจของเราก่อนนะครับและพระเจ้าบอกว่าให้เราที่จะรักซึ่งกันและกันไม่ใช่รักแค่บางคนนะครับ เพราะพระเจ้าทรงเป็นความรักทำไมพระเจ้าทรงรักเราทุกคนนะเพราะว่าเราทุกคนนั้นต่างมีคุณค่าในสายพระเนตรของพระองค์ ถ้าเรารู้จากความรักของพระเจ้าจริงๆนะครับ เราจะรู้ว่าพระองค์ทรงประสงค์สิ่งใดจากชีวิตของเรานะครับพระเจ้าทรงประสงค์สิ่งหนึ่งจากชีวิตของเรานั่นก็คือให้เราที่จะรักซึ่งกันและกัน ไม่ใช่รักแค่คนที่เรารู้จัก หรือรักคนที่มีหน้าตาดีมีฐานะหรือว่ามีชื่อเสียงนะครับบางครั้ง เราจะรักเพียงแค่คำพูดแต่ไม่มีการกระทำที่แสดงออกมาเลยนะครับพี่น้องครับแม้ว่าเราจะมีฐานะที่ต่างกัน มีครอบครัวที่ต่างกันมีความสามารถที่ต่างกัน แต่ในพระเจ้านั้นเราทุกคนต่างมีคุณค่าที่เหมือนกันครับแม้บางครั้งเราจะถูกปฏิเสธจากมนุษย์แต่พระเจ้านั้นไม่เคยปฏิเสธเรานะครับแม้ว่าโลกนี้จะหันหลังให้กับเราแต่พระเจ้าจะเป็นผู้ที่อยู่เคียงข้างเราเสมอพี่น้องครับเพราะเรามีคุณค่าพระเยซูจึงยอมตายเพื่อชีวิตของเรานะครับ เมื่อพระเยซูทำพระราชกิจในโลกนี้จะเห็นว่าพระองค์ไม่ได้เลือกมองคนอื่นอย่างที่คนอื่นมองนะครับพระองค์ทรงรักคนทุกประเภทไม่ว่าคนนั้น จะถูกสังคมรังเกียจหรือมองข้ามไปแต่พระองค์ไม่ได้เลือกมองอย่างที่คนอื่นเขามองนะครับพระองค์เห็นถึงจิตวิญญาณทุกดวงนั้นสำคัญและมีค่านะครับขอให้เราที่จะมีสายตานะเหมือนอย่างที่พระเยซูทรงมองเห็นนะครับ รักอย่างที่สองคือรักที่เสียสละนะครับรักที่เสียสละในข้อที่10นะ ได้บอกว่าความรักที่ข้าพเจ้าพูดถึง นี้ไม่ใช่ ที่เรารักพระเจ้าแต่ที่พระองค์ทรงรักเราและทรงใช้พระบุตรของพระองค์มาเพื่อเป็นเครื่องบูชาลบบาปของเรานะครับพระเจ้าแสดงความรัก โดยให้พระบุตรได้มาบังเกิดเพื่อเราทั้งหลายบนไม้กางเขนและยอมตายเป็น เครื่องไถ่ชีวิตของเราทั้งหลายนะครับเพราะความบาปทำให้เรานั้นถูกขาดจากพระเจ้านะครับแต่โดยพระเยซูคริสต์ ทำให้เราได้กลับมาคืนดีกับพระองค์และพระองค์ทรงเป็นผู้ที่ลบล้างความบาป ชีวิตของเราทุกๆอย่างนะครับความรักของพระเจ้าไม่ใช่ความรักที่เกิดขึ้นเพื่อตอบสนองต่อความรักของมนุษย์ที่มีต่อ พระเจ้าแต่เป็นความรักที่พระเจ้าทรงสำแดงก่อน โดยความรักนี้เป็น ความรักที่พระบุตร ได้เสด็จมาเป็นผู้ลบล้างบาปให้กับเราทุกๆคนนะคือพระองค์เป็นผู้รับแทนทุกๆอย่างให้กับชีวิตของเรานะครับความรักของพระเจ้านั้นแสดงให้เราเห็นถึงแบบอย่างนะแห่งความรักที่ผู้เชื่อควรที่จะมีต่อกันและกันนะครับถ้าเรามีความรักของพระเจ้านะครับการเสียสละก็จะเกิดขึ้นได้ในชีวิตของเราเช่นกันเมื่อเรารู้ว่าพระองค์ทรงเสียสละเพื่อชีวิตของเรานะครับและวันนี้นะครับเราได้เสียสละอะไรเพื่อผู้อื่นแล้วหรือยังนะครับรักอย่างที่3คือรักที่ไม่มีเงื่อนไขนะครับในข้อที่ 11ถึง12ได้พูดว่าความรักของพระเจ้านั้นเป็นความรักที่ไม่มีเงื่อนไขนะครับ ความรักนั้นมีหลายแบบนะไม่ว่าจะเป็นความรัก เพื่อนระหว่างเพื่อนนะครับหรือว่าความรักแบบหนุ่มสาวหรือว่าความรักแบบสามีภรรยาที่มีในครอบครัวนะครับแต่ถึงกระนั้นความรัก เหล่านี้ต่างมีเงื่อนไขนะเพราะว่าความรักของมนุษย์นั้นก็สามารถเปลี่ยน ไปได้ตามกาลเวลานะครับซึ่งมีแต่ความรักของพระเจ้านั้นที่สมบูรณ์แบบ และไม่มีเงื่อนไขนะครับความรักที่ไม่มีเงื่อนไขนั้นมีเพียงพระเยซูเพียงผู้เดียวนะครับพระเจ้าสัญญาว่าจะรักเราตลอดไปนะคือความรักที่ไม่มีวันสิ้นสุดถ้าพูดถึงความรักของมนุษย์นะฮะ บางครั้งอาจจะมีเงื่อนไขตามแล้วก็มีเหตุผลอย่างมากมายนะครับเหมือนเวลาที่เราไปซื้อของนะครับบางครั้งก็ต้องมีเงื่อนไขในการซื้อนะครับ แต่กลับกันนะครับความรักของพระเจ้านั้นไม่มีเงื่อนไขนะครับ เรารู้ว่าพระเจ้าทรงเกลียดชังความบาปนะแต่พระเจ้าก็ยังรักคนบาปซึ่งเป็นเรื่องที่น่าคิดนะครับถ้าเราจะรักใครสักคนหนึ่งที่ทำผิดกับเราเป็นสิ่งที่ยากนะครับ อาจเป็นสิ่งที่เราไม่สามารถที่จะทำได้นะครับ พี่น้องครับ แม้ความผิดมากมายแค่ไหนเนี่ยพระเจ้าก็ยังรักเราอยู่นะครับ เพราะพระองค์ทรงพร้อมที่จะให้เรานั้นเริ่มต้นใหม่เสมอนะครับ ส่วนคนที่มีครอบครัวนะซึ่ง เป็นสามีภรรยากันนะครับให้เราที่จะรักกันอย่างไม่มีเงื่อนไขแม้อีกฝ่ายจะทำให้เราเจ็บขอให้เราที่จะยังรักเขาอย่างที่พระองค์ทรงรักเราได้นะครับถ้าเรารักได้เหมือนอย่างที่พระเยซูทรงรักเรานะครับแสดงว่าผู้นั้นมีความรักของพระเจ้าอยู่ในใจของเขาดังนั้นความรัก ของพระเจ้านั้นสรุปได้คำเดียวก็คือว่ารักที่ไม่มีเงื่อนไขนะครับรักอย่างที่4คือ รักที่ให้อภัยนะครับ ในข้อที่13ถึงข้อที่15ได้บอกว่าเมื่อเรายอมรับว่าพระเยซูทรงเป็นพระเจ้าที่สามารถให้อภัยในความผิดบาปของเราได้ทั้งสิ้นครับความรอดนั้นก็จะเป็นของเรานะครับ การให้อภัยหมายความว่า ไม่สามารถจดจำความผิดได้เลยนะครับความผิดนั้นจะถูกลืมไป ไม่ถูกพูดอีกต่อไปนะครับคือจะไม่พูดถึงอดีตของอีกฝ่ายหนึ่งอีกต่อไปนะครับความรักของพระเจ้าก็เช่นกันนะเป็นความรักที่ไม่จดจำความผิดของเรานะครับ เป็นความรักที่พร้อมให้อภัยในสิ่งที่เราทำผิดนะครับ ถึงแม้ว่าเราจะผิดพลาดหรือว่าหลงไปจากทางของพระองค์นะครับหลงลืมความรักของพระเจ้าไปนะครับแต่พระเจ้าพร้อมที่จะให้โอกาสให้เราได้พิสูจน์และเริ่มต้นใหม่เสมอนะครับพี่น้องครับการให้อภัยแม้ ไม่ต้องสูญเสียอะไรนะครับแต่บางครั้งมันยากที่เราจะให้อภัยได้อย่างแท้จริงครับแต่เวลาเราซื้อของนะมันต้องสูญเสียเงินนะเพื่อที่จะได้แลกสิ่งเหล่านั้นมานะแต่เราก็ยังสามารถที่จะให้ได้นะแต่เป็นเรื่องที่แปลกนะบางครั้งสิ่งที่เรา ต้องให้อภัยนะไม่ต้องสูญเสียอะไรเรากลับทำยากนะครับขอพระเจ้าที่ช่วยเรานะที่เราจะสามารถให้อภัยผู้อื่นได้อย่างที่พระเยซูทรงให้อภัยชีวิตของเรานะครับพี่น้องครับวันนี้นะครับ มีใครบ้างหรือเปล่านะที่ทำให้เรารู้สึกเจ็บ ยากที่เราจะสามารถให้อภัยชีวิตของเขาได้นะครับ ขอพระเจ้าที่ช่วยเรานะที่เราจะสามารถให้อภัยเขาได้นะเหมือนอย่างที่พระเยซูคริสต์ทรงให้อภัยชีวิตของเรานะครับพี่น้องครับรักที่อยู่บนพื้นฐานแห่งความรักของพระเจ้านั้นเป็นความรักที่แน่นอนมั่นคงอดทนและก็ไม่ยอมแพ้นะครับถ้าเรารักใครสักคนด้วยความรักของตัวของเราเอง มันเป็นความรักที่อ่อนแอนะเป็นความรักที่เข้าข้างตัวเองนะ ถ้าเราลองวิเคราะห์ความรักของพระเจ้ากับมนุษย์นะจะเห็นว่ามีความแตกต่างกันอย่างชัดเจนครับท่านยอห์นนะได้ บอกว่า ถ้าเรารักใครนะ ด้วยความรักของเรานะเป็นความรักที่อ่อนแอนะฮะ ดังนั้น อยากให้เราที่จะยึดมั่นความรักของพระเจ้าไว้นะเพื่อที่เราจะสามารถ แบ่งปันความรักของพระเจ้ากับผู้อื่นได้นะครับพี่น้องครับเรา รักพระเจ้าเพราะว่าพระเจ้าทรงรักเราก่อนนะครับความรักนั้นมาจากพระเจ้าเราทั้งหลายที่เป็นลูกของพระเจ้านะครับเราต้อง รักผู้อื่นและแสดงออกมาเป็นการกระทำนะที่จะสามารถมอบความรักกับผู้อื่นได้อย่างพระธรรม1ยอห์นบทที่3ข้อที่18นะครับได้กล่าวไว้ว่าลูกทั้งหลายเอ๋ยอย่าให้เรารักกันด้วยคำพูด และด้วยปากเท่านั้นแต่จงรักกันด้วยการกระทำและด้วยความจริงนะขอให้เราที่จะรักซึ่งกันและกันด้วยความจริงนะฮะขอพระเจ้าทรงอวยพร พระคำของพระเจ้าในวันนี้นะครับ